สวัสดีค่ะคุณผู้ชมหาแคทหยกคิดอีกแล้วถามว่าอยู่ที่ไหน คือไม่บอกนะคะ ไม่บอกแล้วตัวมึงอยู่ขาวสิ แปลกเนาะ
ช่วย
ดิ นี่นะคะ คือเรื่องว่าหนูอยู่จริงๆมันแบบมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วก็มันเป็น action บ้า จริงๆตอนนี้มันยังไม่มืดขนาดนั้น ดูดิวันนี้เราจะมาคุยกับจักรจันทร์กับเมจิกันนะคะ นี่คือน้องเมษาสวัสดีเมจิ เมจิอยู่หรือเปล่า
สวัสดี จิ
เมจิเมจิเมนมาบอกเลยนะถ้าเกิดอยู่ถ้าเกิดใครชื่อเมจิเมนมาบอกนะคะแล้วก็อย่าลืมพิมพ์ชื่อตัวเองแล้วก็เรียกความคุณสุขส่วนจักรจันทร์ก็เหมือนกับเมจิถ้าเกิดอยากคุยกับโยก็พิมพ์มาแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นนะคะ
ใช่ ใช่แล้ว
เฮ้ยทุกคนน่ากลัวไหม
น่ากลัวเปล่า
เฮ้ยมีสิ่งอะไรอยู่ด้านหลังแล้วอะ <laughs> วันดำ ทุกคนมีอะไรด้วยเฮ้ยทุกคนเห็นด้านหลังปะ อะไรทุกคนมันไม่มีอะไรนะเดี๋ยวไปดูกัน แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปดูนะ เราอยู่ใกล้ๆเลยนี่อะไรทุกคนคืออะไรอะ มันคือ action อะไรทุกคนน่ากลัว ไหน ตรงนั้นคืออะไรอะ น่ากลัวเนาะดูดิน้องเมษาใส่ชุดแบบน่ากลัวนะคะเพราะว่า ไม่ <laughs> ได้ฮาโลวีนนะทุกคนคือแบบใช้เวลานานถามว่านานไหมให้ฟันดำกับหน้าแล้วก็คอนแทคเลนส์ตามาแบบเนี้ย แบบเนี้ยแล้วก็เสื้อแบบเนี้ย <laughs> ทางเวลาสีเขียวลงสีฟ้า <laughs> ผมขาวด้วยเป็นเอลซ่าจ้า
ไม่เป็นแอปนะ
ใช่แล้วก็เอลซ่าเหมือนกันอย่าโยกจ้ะอย่าโยก <laughs> ผมขาวเนาะ
ใช่
ขาวขาวดำๆอ่ะ
เขาเก่าดำๆเหมือนกัน
สวย
เฮ้ยสวยทองทอง
ใช่วิวมืดมากเลยอ่ะ
ฟันดำจ้ะ ฟันที่ดำ
โอ้ยสีบ้านส้มอีเลย ทุกคนสีบ้านของหยกส้มอี
ใช่
ฟันดำปีเลย นู่นนะคะนู่นผู้ใหญ่คุยกันแล้วนู่น คือแบบเหมือนมืดมากเลยทุกคนดูหลังคาดิ ฝ้าสวยปะ แต่ว่าจะพาทุกคนไปดูสิ่งต่างๆที่แปลกไปของบ้านของหยกนะคะ
ใช่
นี่ ไปเลย
ดูรองเท้ากันดูรองเท้าเรากัน
ดูรองเท้าเรานะคะนี่รองเท้าเราสีดำปีเอาไปคุกถ่านมาเมื่อกี้ ใช่นะคะทุกคน
ใช่เอาไปคุณถ่านมา
เอาไปคุกถ่านมาไกลนี้เราไปดูสิ่งอุ้ยต้นไม้ขาวอะ แล้วก็นี่นะคะ นี่คือฟางนะคะน่ากลัวเนาะ
ฟังสิ
ฟางดิ
ฟังล้าง
เฮ้ยสุดยอดเลยดูฟ้านะคะ ฟ้าก็แปลกนะ
ไอ้คนเรื่องรู้
เนี่ย ดูฟ้าดำปีเลยมืด มืดจุดจ้ะ <laughs>
ใช่
มืดจุดจ้ะ นี่นะคะเป็นแบบนี้แล้วมันก็เปลี่ยนไปเยอะมากเลยไปดูเก้าอี้เป็นสีดำนะเดี๋ยวไปสีดำกันบ้าง
ฟ้าดำ ขาวมาก ตา
ดูคุณสี อุ้ยสีแบบหืม ไม่กวาดอะทุกคนไม้กวาดอยากเห็นไม้กวาดอะ
คน ว่าเมษา
เฮ้ยไม้กวาดก็เหมือนกัน
ออกมาตอนมืดได้ไงคะ
นี่เดี๋ยวไม่เห็นไหม
ท้องฟ้าดำ
เราแต่งตัวมาเข้ากับบรรยากาศมากเลย
ใช่แล้ว
ใช่ค่ะทุกคน
ใช่
ออกมาตอนมืด
ใช่
แต่จริงๆมันไม่มืดขนาดนั้นนะทุกคนคือมันไม่มืดอะ เออ ดูดิดูเดี๋ยวจะได้ให้ดูน้องเมษานะคะน้องเมษาหน้าดำปีเลยทุกคนเห็นลืมตาดิ
ดูฟันที่
น่ากลัว ดูฟันดิทุกคน
เลนตาเมษา
ถามว่าล้างออกไหมเดี๋ยวไปดูคลิปต่อไป
หน่อยนะ
ไป บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวหนูต้องไปแล้วนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เป็นของเด็กช่างก่อนนะ